คนสวนอย่างเธออะทั้งขยันแล้วก็เก่งไปซะ ทุกเรื่องเลยอะ ฉันจะหาที่ไหนได้ล่ะแบบเนี้ย อุ้ย
น้องลินเป็นไร
เฮ้ย หืมเผลอไม่ได้นะไอ้แก่นี่
โอ๊ย เบาๆหน่อยสิคะคุณผู้ชาย
หืม
โอ๊ยทำไมมันแรงแบบนี้
ทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
เจ็บไม่ไหวแล้วค่ะ
ทนอีกนิดนะจะออกแล้วนะ
หนูไม่ไหวแล้วอ่ะ
นะ
กลางวันแสกๆนี่ปัดสีปัดเถลิงจริงๆ
เปล่าเปล่าเมียจ๋าพี่ยังไม่ทำอะไรเลย
เรื่องเซ็กเรื่องเซ็กหนูเก่งกว่าคุณไหมทุกอย่าง
เรื่องเนี้ยฉันยอมไม่ได้ใครเป็นคนบอกแกฮะ ต้องเป็นไอ้แก่นั่นแน่ๆเลยอะ
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส
แหมขยันจริงๆเลยนะจ๊ะคนสวนของฉันเนี่ย ฉันเนี่ยนะโชคดีจริงๆเลยอะที่ได้คนสวนอย่างเธอมาทำงานด้วย
ผมก็ไม่ได้ขยันอะไรหรอกครับผมก็แค่ทำตามหน้าที่ครับคุณใหม่
มันก็เรื่องจริงนี่นาคนสวนอย่างเธออะทั้งขยันแล้วก็เก่งไปซะ ทุกเรื่องเลยอะ ฉันจะหาที่ไหนได้ล่ะแบบเนี้ย
ขอบคุณคุณใหม่นะครับที่ชม
เออ อ่าเดี๋ยวฉันอ่ะจะไป โรง โรงงานจ้ะโรงงานเดี๋ยวฉันจะให้โทนี่อ่ะช่วยไปขับรถให้ฉันหน่อยแล้วกันเนาะ
อ๋อได้ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
ใหญ่น่าดูเลยเนาะ
อุ้ย
น้องลินเป็นไร
เฮ้ย หืมเผลอไม่ได้นะไอ้แก่นี่หืมโทนี่เดี๋ยวฉันอ่ะขอไปจัดการอะไรก่อนเธอไปเปลี่ยนชุดรอฉันเลย
ครับ
โอ๊ย เบาๆหน่อยสิคะคุณผู้ชาย
อืม
โอ๊ยทำไมมันแรงแบบนี้
ครั้งแรกมันก็เจ็บหน่อยละ
โอ๊ยเบาๆหน่อยก็หนูไม่เคยนี่คะ
นี่ก็เบาแล้วนะ
โอ๊ยทำแรงขนาดนี้หนูก็เจ็บสิคะ
ก็มันเข้าไปลึกก็เจ็บหน่อยละ
โอ๊ย
แก ทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
เจ็บไม่ไหวแล้วค่ะ
ทนอีกนิดนะจะออกแล้วนะ
ก็หนูไม่ไหวแล้วอ่ะ
นะทนอีกนิดนึงจะออกแล้ว
โอ๊ย
แกวันนี้โชคแกตายแน่ไอ้แก
โอ๊ย
นี่ไอ้แก แกทำอะไรของแกนี่ฮะกลางวันแสกๆนี่ปัดสีปัดเถลิงจริงๆ
เปล่าเปล่าเมียจ๋าพี่ยังไม่ทำอะไรเลย
จะมาเปล่าไม่ได้ทำอะไรได้ยังไงเมื่อกี้เนี่ยฉันได้ยินนะอะไรนะเข้าออกเจ็บเสียวๆอะไรของแกเนี่ยฮะแกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้แกวันนี้ฉันแกตายแน่แหม อีนี่ก็ร้องซะเสียงแบบเหลือเกิน
โอ๊ย
พอดีพี่เข้ามาเฮลินเขาล้มอยู่ พี่เลยพาลินเข้าไปในบ้านพี่เลยพาลินเข้าไปในบ้านเส้นมันต่ำเส้นมันต่ำพี่เลยบ่งให้น้องลินเขา
เออจริงๆนะคะคุณใหม่พอดีว่าเสี้ยนมันตำลิ้นนะคะแล้วทีนี้คุณผู้ชายก็เลยมาบ่งเสี้ยนในเท้าลิ้นเนี่ยค่ะแล้วคุณผู้ชายอะค่ะบ่งแรงไปบ่งแรงไปค่ะลิ้นก็เลยเจ็บอะค่ะเนี่ยค่ะคุณใหม่เลือดยังออกอยู่เลยค่ะเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
เออ คุณใหม่คิดว่าอะไรเหรอคะ
เอออ๋ออ๋อ เสี้ยนตามเสี้ยนตามเหมือนที่แกบอกนั่นแหละเออไม่มีอะไรก็แล้วไป ไอ้แกก็อย่าให้ฉันจับได้ก็แล้วกันนะ แอบมาเล่นหมาหยอกไก่แถวเนี้ยไม่งั้นฉันเอาแกตายแน่
ไม่หรอกเมียจ๋าแหม เมียน่ารักน่ารักออกขนาดนี้ใครจะกล้า
แหม น่ารักน่ารักแต่แกเนี่ยก็ไม่เคยให้ฉันอะเสร็จสมรักสักที
พี่ก็พยายามอยู่เนี่ยเมียจ๋า
ฮึม เออช่างมันเถอะไม่มีอะไรก็แล้วไป เดี๋ยวพี่อะ ไปเคลียร์เงินลูกน้องให้ด้วยนะฉันจะออกไปงานข้างนอก
ได้สิเมียจ๋าเดี๋ยวพี่จะรีบไปนะ
จับได้นะไอ้แก่
อะไร แค่เสี้ยนต่ำเนี่ยนะ คุณใหม่คะน้ำมาแล้วค่ะ
อืม ใจ
นี่น้ำส้ม คุณใหม่คะ พอดีว่าหนูมีเรื่องสำคัญที่จะคุยกับคุณใหม่อะค่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ หรือว่าคุณผู้ชายทำอะไรแกหรือเปล่าเนี่ย
นี่ เปล่าค่ะเปล่า คือว่าหนูก็ทำงานกับคุณใหม่มาตั้งนานแล้วนะคะ
อืม
แล้วมันก็สมควรที่คุณใหม่จะขึ้นเงินเดือนให้หนูแล้วนะคะ
ทำไมฉันต้องขึ้นเงินเดือนให้เธอด้วยฮะ เอางี้เธอบอกเหตุผลที่ฉันต้องขึ้นเงินเดือนให้เธอดิสักสามข้อ
ได้ค่ะ ข้อแรก หนูทำงานบ้านเก่งกว่าคุณใหม่ทุกอย่าง
เอ้า เรื่องเนี้ยเธอก็ต้องเก่งกว่าฉันอยู่แล้วไหมอะ ข้อสองล่ะ
ข้อที่สอง หนูก็ทำอาหารเก่งกว่าอร่อยกว่าคุณใหม่ทุกอย่าง
เอ้า เรื่องเนี้ยเธอก็ต้องเก่งกว่าฉันอยู่แล้วไหมไม่งั้นอะฉันจะจ้างเธอมาทำไมฮะ
ข้อที่สาม
อืม
เรื่องเซ็กเรื่องเซ็กหนูเก่งกว่าคุณใหม่ทุกอย่าง
เรื่องเนี้ยฉันยอมไม่ได้ใครเป็นคนบอกแกฮะอืมต้องเป็นไอ้แก่นั่นแน่ๆเลยอะเรื่องเนี้ยเชื่อไม่ได้นะขนาดฉันเนี่ยยังไม่เสร็จสมรักเลยถือว่าโมฆะไม่เอา
เปล่าค่ะคุณผู้ชายไม่ได้บอกค่ะคนที่บอกหนูคนสวนต่างหาก
คนสวน เอางี้ เธออยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวฉันโอนให้แกตอนนี้เลยอยากได้เท่าไหร่บอกมาเลย
ขอบคุณค่ะคุณนาย แต่เรื่องปัญหาของผู้ชายอ่ะหนูมีทางออกให้นะคะ นี่เลย DBMP เม็ดพัดช่วยเสร็จสมรักดั่งใจหมาย แถมได้เงินเดือนเพิ่มอีกต่างหาก
ไหนมาดูซิ DBMP มันดีจริงเหรอแล้วใครเป็นคนบอกแกเนี่ยฮะ
ก็คนสวนก็คนสวนไงคะเขาไม่ได้บอกคุณนายหรอคะ
งั้นกระปุกเนี้ยฉันขอแล้วกันนะ ฉันจะเอาไปลองเอาไปลองกับคุณผู้ชายอะ ไปละ
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส สนใจสั่งซื้อโทรเลย ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง